ทุกคนพอดีว่าไม่มีอะไรจะพูด แต่ว่าอย่าลืมคอมเมนต์นะทุกคน วะ ว่าไงนะ เจ้าพวกนี้คิดจะทำอะไรกันน่ะ หา เดี๋ยวก่อน บอกนะว่าจะตัดฉันลง ยะ หยุดนะ ขอร้องละ อย่าทำแบบนั้น นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เจ้าหมาป่าพวกนี้ พวกมันกำลังปกป้องฉันงั้นเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันเข้าใจแล้ว พวกเราจะไม่ตัดต้นไม้ต้นนี้แล้ว ได้โปรดยกโทษให้พวกเราด้วยเถอะ เฮ้อ คราวนี้รอดไปได้แบบฉิวเฉียดเลยแฮะ เมื่อกี้ฉันเกือบถึงคาด เสียดายจังที่พวกแกไม่ได้ยินเสียงของฉัน ถ้ามีโอกาสฉันจะต้องขอบคุณพวกให้ได้เลย ขอบใจนะ เจ้าหมาป่าแสนใจดีทั้งหลาย แย่จริงๆ ต้นไม้นั่นดูแข็งแรงน่าตัดแท้ๆ เราเล็งมันมาตลอดตอนมันเริ่มโตขึ้น แต่พวกหมาป่านั่นมันคืออะไรกันแน่นะ พ่อครับ แล้วต้นนั่นล่ะ ถึงจะไม่แข็งเท่าต้นเมื่อกี้แต่ต้นนี้ก็ดูดีใช้ได้เลยนะ ลองดูสักหน่อยก็แล้วกัน คึกคึกคึก ตอนนี้ ฉันได้เติบโตเป็นต้นไม้ที่สูงราว9 เมตรแล้ว และในที่สุด วันนี้ฉันก็ออกผลแล้ว แต่ถึงยังไง ฉันก็ไม่สามารถกินมันเองได้อยู่ดี ถึงยังไม่รู้ว่ามันคือผลไม้อะไร แต่ก็เป็นผลสีแดงสดสวยมากเลยละ อะ เจ้าสไลด์โตยินดีต้อนรับนะ กิ้วกิ้วกิ้ว วันนี้แกเองก็เอาน้ำมาให้ฉันอีกแล้วเหรอ ขอบใจมากเลยนะ งั้นฉันให้ผลไม้นี่เป็นของตอบแทนแล้วกันนะ หวังว่าแกจะชอบนะ เยี่ยมเลย เหมือนแกจะชอบมันมากเลยนะ กิ้วกิ้วกิ้ว โอ้ กิ้วกิ้วกิ้ว นี่แกกำลังจะวิวัฒนาการอีกแล้วเหรอ กิ้วกิ้วกิ้ว ใช่เลย เจ้านี่พูดได้แล้ว ขอบพระคุณที่ท่านประทานผลวิวัฒนาการให้ข้า ดีใจที่ได้ตอบแทนบุญเจ้าสะไล งั้นผลไม้นั่นคือผลวิวัฒนาการ งั้นเหรอ หลังจากนั้น ฉันก็ให้ผลไม้นี้กันพวกหมาป่า ที่คอยนำอาหารมาให้กับฉัน ว้าว มีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น อะไรกันวูบ มันคือพรจากท่านต้นไม้โลกแน่นอน ต้องเป็นเพราะผลไม้นั่นแน่ ข้าเข้าใจแล้ววูบ ถ้าเราอยู่ที่นี่ เราจะได้รับพรคุ้มครองจากท่านต้นไม้โลกแน่ งั้นเรามาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่เลยสิวูบ ข้าเห็นด้วย แต่ว่าลำพังแค่พวกเราสี่ตัวจะสามารถปกป้องท่านต้นไม้โลกได้งั้นเหรอ เรากลับที่ดินแดนของพวกเราก่อนเถอะ มาที่นี่ทีเดียวเลยจะดีกว่านะ ใช่ นายพูดถูก ท่านต้นไม้โลก ขอขอบคุณมากๆครับ พวกข้าจะตอบแทนบุญคุณในครั้งนี้ให้ได้อย่างแน่นอน พวกหมาป่ากำลังเดินสองขา แถมยังพูดได้อีก นี่หมายความว่าฉันเป็นท่านต้นไม้โลกของทุกคนไปหมดแล้วสินะ ก็จริง ฉันโตขึ้นมากจริงๆ ฉันคิดว่าฉันโตเท่ากับต้นไม้ที่อยู่รอบๆตัวฉันแล้ว แต่คำว่าท่านต้นไม้โลกนี่มันเกินไปหน่อยไหมเนี่ย เวลาผ่านไปอีกพักใหญ่ คราวนี้เป็นมนุษย์ที่มาหาฉัน ท่านนักบวช ได้โปรดอดทนไว้ก่อนนะครับท่านนักบวช และนักบวชอาวุโสของพวกเขาดูเหมือนจะป่วยหนักอยู่ ท่านนักบวช โปรดลองกินผลไม้นี่ดูครับ บางทีพลังของมันอาจช่วยให้ท่านฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาได้ ท่านนักบวช ท่านฟื้นแล้ว ข้าเองก็ไม่แน่ใจ แต่ทั้งหมดต้องเป็นพลังของผลไม้นี่แน่ๆ ต้นไม้นี่ได้ช่วยชีวิตข้า ต้นไม้นี่ต้องเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ศาสนาเอวิสแน่ๆ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานผลมหัศจรรย์ให้แก่เรา จงเจริญท่านต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ อะไรกัน เจ้าพวกนี้พูดเว่อกันไปแล้ว แต่ก็นะ ชุดของพวกเขานี่ดูแปลกดีแฮะคงเป็นพวกคนจากศาสนาจักรแน่ๆ พวกเขาพูดถึงศาสนาเอวิสสินะ